อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์อีกแล้วนะคะ รายวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องลักษณะของวัสดุนะคะ ต่อจากคาบที่แล้ว ยังคงเป็นเรื่องเดิมนะคะ เกี่ยวกับลักษณะของวัสดุนะคะ ว่าลักษณะของวัสดุที่นำมาใช้ทำวัตถุมีลักษณะอย่างไรนะคะ เมื่อเรานำมาเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ เหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรนะคะ แล้วเราใช้อะไรบ้างในการเปรียบเทียบลักษณะของวัสดุที่นำมาใช้ทำเป็นวัตถุนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเนื้อหาในวันนี้นะคะ เรามาทบทวนความรู้จากเรื่องที่แล้วนะคะ ก็คือลักษณะของวัสดุที่ใช้ทำวัตถุนะคะ ว่าเราจะเปรียบเทียบนะคะ เราใช้อะไรในการเปรียบเทียบบ้างนะคะ นักเรียนดูนะคะ เวลาเราจะเปรียบเทียบลักษณะของวัสดุที่ใช้ทำวัตถุนะคะ อย่างแรกเลยที่เราจะดูนะคะ ก็คือสีของ วัตถุนะคะ สีของวัตถุ อย่างที่2ก็คือรูปร่างของวัตถุนะคะ อย่างที่3คือพื้นผิวนะคะ ว่าพื้นผิวเป็นยังไงนะคะ ผิวเรียบหรือผิวขรุขระนะคะ ความแข็งนะคะ วัตถุมีความแข็งหรือความอ่อนนะคะ และสภาพความยืดหยุ่นนะคะ วัตถุนะคะ ยืดหยุ่นหรือไม่นะคะ ในกรณีที่เราใช้วัตถุที่มีคุณสมบัติยืดหยุ่นนะคะ แน่นอนว่าวัตถุนั้นจะยืดหยุ่นนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่เราใช้วัสดุนะคะ ที่มีสมบัติไม่ยืดหยุ่นนะคะ แน่นอนว่าวัตถุนั้นจะไม่ยืดหยุ่นนั่นเองนะคะ รูปร่างก็เหมือนกันนะคะ เราก็ต้องดูด้วยนะคะ รูปร่างวัตถุนะคะ ที่เรา นำวัสดุมาสร้างนะคะ เป็นรูปร่างลักษณะไหน อาจจะเป็นรูปร่างทรงกลม ทรงกระบอก ทรงสี่เหลี่ยม ทรงสามเหลี่ยม หรือแม้กระทั่งนะคะ เป็นรูปทรงอิสระนะคะ ก็มีนะคะ แล้วแต่ ความเหมาะสมในการใช้งานนะคะ แล้วแต่ความสะดวกในการใช้งานใช่ไหมคะ เราต้องดูด้วยว่า วัตถุ สิ่งที่เรานำมาสร้างเป็นวัตถุนะคะ ความเหมาะสมในการใช้งานเป็นอย่างไรนะคะ รูปร่าง รูปทรงต่างๆ ก็ต้องเหมาะสมกับการใช้งานใช่ไหมคะอันนี้คือทบทวนเนื้อหาจากคาบที่แล้วนะคะ ต่อไปในส่วนของวันนี้เราไปดูนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะคุณครูจะเอาตารางนะคะ จากคาบที่แล้วให้นักเรียนดูก่อนนะคะ จากที่คุณครูสรุปนะคะ ก็คือ คาบที่แล้วคุณครูมีวัตถุมาให้นักเรียนอยู่3วัตถุใช่ไหมคะนั่นก็คือยางลบแก้วน้ำตุ๊กตา วันนี้คุณครูก็มีวัตถุให้นักเรียนดู มีรูปภาพของวัตถุให้นักเรียนดูเหมือนกันนะคะแต่อันนี้คุณครูเอาตารางจากคาบที่แล้วมาให้นักเรียนทบทวนกันก่อนนะคะจะเป็นยางลบแก้วน้ำแล้วก็ตุ๊กตานะคะ คุณครูก็จะแยกนะคะให้เราเปรียบเทียบนะคะไม่ว่าจะเป็นสีรูปร่างพื้นผิวความแข็งแรงนะคะแล้วก็สภาพยืดหยุ่นเมื่อเราเปรียบเทียบนะคะเขียนเป็นตารางเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะสามารถแยกได้ว่านะคะ วัสดุที่เรานำมาใช้ทำเป็นวัตถุนะคะเมื่อเป็นวัตถุแล้วนะคะมีสีมีรูปร่างมีพื้นผิวมีความแข็งแรงหรือมีสภาพยืดหยุ่นเป็นอย่างไรนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในการใช้งานนั่นเองนะคะบางทีนะคะวัตถุนี้นะคะ มีพื้นผิวขรุขระนะคะก็เหมาะสมในการใช้งานแบบนี้นะคะ บางวัตถุอาจจะพื้นผิวเรียบนะคะก็มีความเหมาะสมในการใช้งานอีกแบบหนึ่งนะคะ จะต่างกันนะคะเราต้องดูความเหมาะสมด้วยนะคะอาจจะเป็นถ้าเป็นของเล่นนะคะ เราอาจจะใช้วัสดุที่ ยืดหยุ่นใช่ไหมคะง่ายต่อการเล่นนะคะถ้าเรานำวัสดุที่แข็งนะคะมาทำเป็นของเล่นได้ไหมคะ ก็จะส่งผลทำให้เราเกิดอันตรายนะคะส่วนมากนะคะของเล่นนะคะจะใช้วัสดุที่ น้ำหนักเบานะคะไม่แข็งนะคะ มีความยืดหยุ่นนะคะของใช้จะ ส่วนมากก็จะใช้วัสดุที่มีความแข็งแรงนะคะทนทานนะคะอันนั่นเองนะคะ ฉะนั้น ที่คุณครูบอกไว้ว่านะคะ วัตถุแต่ละอย่างนะคะที่สร้างขึ้นมา ก็ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมต่อการใช้งานของแต่ละอย่างด้วยนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของวันนี้นะคะนักเรียนดูนะคะตัวอย่างนี้แก้วน้ำนี้คุณครูเอารูปภาพจากคาบที่แล้วนะคะนักเรียนดูนะคะวัตถุนี้ก็คือแก้วน้ำนะคะใช่ไหมคะ แล้ว วัตถุนี้ทำมาจากวัสดุ กี่ชนิด ชนิดเดียวกันหรือหลายชนิดนักเรียนดูแก้วน้ำนี้ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวกันก็คือพลาสติกใช่ไหมคะไม่มีวัสดุอื่นมา ปนกันเลยนะคะไม่มีวัสดุอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องกับพลาสติกเลยใช่ไหมคะมีพลาสติกอย่างเดียวชนิดเดียวเพียวๆเลยในการทำแก้วน้ำแก้วนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นวัสดุที่ใช้ทำก็คือพลาสติก วัตถุบางชนิดก็อาจจะใช้วัสดุหลายชนิด มาทำเป็นวัตถุก็มีนะคะ ส่วนในข้อนี้ตัวอย่างในข้อนี้เป็นวัตถุนี้ก็คือแก้วน้ำใช่ไหมคะทำมาจากวัสดุชนิดเดียวกัน ซึ่งวัสดุที่ใช้ทำก็คือพลาสติกใช่ไหมคะ สมบัติของพลาสติกคืออะไร น้ำหนักเบาใช่ไหมคะ แข็งแรงใช่ไหมคะ แต่ไวต่อความร้อนนั่นเอง อันนี้คือตัวอย่างข้อที่1ที่คุณครูจะให้ดูว่าวัตถุนี้นะคะ ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวกันหรือหลายชนิด แล้วถ้าทำมาจากวัสดุชนิดเดียวกัน คือวัสดุอะไร แล้วถ้าทำมาจากวัสดุหลายชนิดทำมาจากวัสดุอะไรบ้างนะคะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างข้อที่2 ตัวอย่างข้อที่2นักเรียนคิดว่ารูปภาพนี้ที่ครูเอามาคืออะไรเอ่ย แน่นอนว่านักเรียนเห็นภาพแล้วนักเรียนตอบได้คือล้อรถยนต์ใช่ไหมคะ วัตถุนี้คือล้อรถยนต์ จากรูปภาพที่นักเรียนดูนักเรียนคิดว่าทำมาจากวัสดุชนิดเดียวกันหรือหลายชนิดคะ จากที่คุณครูสังเกตดูมีทั้งอันที่เป็นยางแล้วก็โลหะใช่ไหมคะ ดังนั้นเราสามารถตอบได้ว่าทำมาจากวัสดุหลายชนิด ก็คือในนี้หลายชนิดก็คือ2ชนิดใช่ไหมคะ วัสดุอะไรบ้างก็คือยางกับโลหะนั่นเองใช่ไหมคะ ซึ่งสมบัติของยางจะมีความยืดหยุ่นแล้วก็เหนียวใช่ไหมคะ และโลหะจะมีสมบัติก็คือความแข็งแรงใช่ไหมคะ ความแข็งแรง ผิวเรียบนะคะ แต่ เมื่อโดนน้ำบ่อยๆใช่ไหมคะ จะทำให้เกิดสนิมนั่นเอง อันนี้คือตัวอย่างข้อที่2 ต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้อที่3นักเรียนดูตัวอย่างข้อที่3นี้จากรูปภาพนะคะ เห็นได้เลยนะคะ ว่าวัตถุนี้คือกระเป๋าใช่ไหมคะ กระเป๋าจากนักเรียนสังเกตรูปภาพกระเป๋าที่คุณครูให้มา นักเรียนคิดว่าทำมาจากวัสดุชนิดเดียวกันหรือหลายชนิด นักเรียนดู หลายชนิดใช่ไหมคะ หลายชนิดยังไงนักเรียนดูพวกที่เป็น ซิปต่างๆทำมาจากโลหะ ส่วนกระเป๋านะคะทำมาจากผ้า ฉะนั้น กระเป๋าใบนี้จึงเป็นวัตถุที่ทำมาจากวัสดุหลายชนิด ซึ่งประกอบไปด้วยวัสดุที่เป็นผ้าและโลหะใช่ไหมคะ โลหะนะคะ สมบัติของโลหะก็ อะไรคะ แข็งแรงใช่ไหมคะ ผิวเรียบใช่ไหมคะ และ นานๆเมื่อโดนน้ำใช่ไหมคะ ก็จะเป็นสนิม แต่ผ้านะคะ มีความอ่อนนุ่มใช่ไหมคะ ดูดซับน้ำได้ดี อันนี้คือ คุณสมบัติของผ้า ดังนั้นวัตถุนี้สรุปได้ว่าเป็นกระเป๋าทำมาจากวัสดุหลายชนิด และวัสดุที่ใช้ทำก็คือผ้าและโลหะใช่ไหมคะ วัตถุบางชนิด นะคะ ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวกันหรือวัตถุบางชนิดทำมาจากวัสดุหลายชนิดก็คือตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปนะคะบางวัตถุก็ทำมาจาก2ชนิดบางวัตถุก็ทำมาจาก3ชนิด4ชนิดแล้วแต่ความเหมาะสมในการใช้งานนั่นเองอันนี้คือเรื่องลักษณะของวัสดุที่เราเรียนในวันนี้นะคะ ก่อนจะจบบทเรียนวันนี้นะคะเรามาสรุปกันก่อนนะคะลักษณะของวัสดุนะคะก็คือ เรา ลักษณะของวัสดุที่เรานำมาใช้ทำเป็นวัตถุนะคะเราสามารถเปรียบเทียบหรือสังเกตได้จากเราสังเกตได้จากสีรูปร่างใช่ไหมคะพื้นผิวใช่ไหมคะความแข็งและสภาพความยืดหยุ่นนะคะเมื่อเราเปรียบเทียบและสังเกตได้แล้วนะคะ วัตถุต่างๆนะคะ ที่เราสร้างมาจากวัสดุนะคะบางวัตถุก็ ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวกันบางวัตถุก็ทำมาจากวัสดุหลายชนิดใช่ไหมคะเมื่อหลายชนิดแล้วนะคะอย่างน้อยก็คือ2ชนิดขึ้นไปนะคะหรืออาจจะ3ชนิด4ชนิดก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะคะวัตถุแต่ละชนิดที่ วัตถุแต่ละชนิดนะคะ ที่นำวัสดุมาสร้างนะคะก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในการใช้งานว่าเหมาะสมใช้วัสดุอะไรในการทำนะคะอย่างเช่นถ้าเป็นของเล่นลูกบอลพวกนี้นะคะเราจะใช้โลหะมาทำเป็นลูกบอลได้ไหมก็ไม่เหมาะสมใช่ไหมคะเพราะว่าโลหะนั้น แข็งใช่ไหมคะ เวลาเราเล่นไปก็จะทำให้เกิดอันตรายดังนั้นเวลาเราจะ นำวัสดุมาสร้างเป็นวัตถุหนึ่งอย่างนะคะให้เราคำนึงถึงความเหมาะสมและความปลอดภัยและความสะดวกต่อการใช้งานนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะรายวิชาวิทยาศาสตร์ครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ สัปดาห์หน้านะคะและอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน ต่างๆนะคะที่เราได้เรียนมาแล้วนะคะสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์